They are very cruel. That means very bad to them. People
ยาคิวข้างเดียวปะ ดู ไม่ได้ปะ
People are very, very cruel. You can write the conversation on page 76. Okay, so question 1. Is one way to help tigers survive.
Hunting by humans is one reason that tigers are disappearing. Another reason that tiger
ของปีมาแล้วจ้า
อันนี้การส่งงานของม.2/4ที่มึง
<laughs>
จะถ่ายตูดมันดิ
เอาเขาพี่มีอะไร
มันจะถ่าย
เอ้ย มีอะไรอ่ะมึงพูดมาอะไรมึงบอกมึงจะใส่ซอสอะไร
มันเห็นนี่ไหม
อ่ะมึงถ่าย
ว่าไม่พอ
เอาไม่พออ่ะดูกลัวที่ให้อ่ะ มึงเอาไม่หมดเลย
ข้างไงไอ้เก๋ แต่มึงไม่เก๋ไง มุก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  มุก
มึงรวยอ๋อกระเด็นด้วยอ่ะเอาเข้าไป
ยังไม่หมดอ่ะ
โอ้โหมึงตัดยังไงให้กระเด็น มึงตัดยัง อร่อยแน่นอน
นี่ insert insert insert
เปิดผ้าเวียน กูถ่ายไปเรื่อยๆอ่ะ มีอะไรถ่ายก็ถ่ายหมดอ่ะ
อยากดังขนาดไหนมึงต้องถ่ายตัวเองตอนกินเอา โอ้โห โอ้โหดูไอ้นี่ บอกเลยถ่ายเหี้ยเนี่ยไม่มีคนดูตัวตนที่แท้จริงของคนปาร์ตี้ โอ้โหมันเข้าคอไอ้เหี้ย หน่อยอย่าบอกว่า ไอ้ยาปานแล้วมัน
ไม่แจกวาซาบิวะเขากินครับเขาจะกระโดด
ปานทำไมต้องทำแก้ว
อุ้ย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 
ออกมาครับแล้วคุณไม่ได้เป็น
ไม่ได้เป็น
ผมแล้วคุณออกจากตัวผมเลย
แค่สมรัก
เห็นแก่สังคมก็ยังดี Help me.
เอาเฮ้ย
มึงไม่ได้เข้า
ไอ้เหี้ย
เอาจริงนะเมื่อกี้ไม่ปวดเยี่ยวเลยอะเมื่อกี้ตอนโดนคน
กลัว น้ำขึ้นจมูก มีด้วยเหรอวะ อ๋อเด็กเหี้ย
กูเคยกินน้ำอยู่ ตอนนั้นมันจามเลย
มึงเป็นอะไร
อันนี้ไม่ออกมันเข้าปากมาแล้วออกจมูกเลย
อ้าวไม่ใช่กู
เอาไปด่าเลย
มึงไม่เกลียดได้ไงมึงมาดูดิ ส่งไฟล์ไปให้มันอ่ะคือกูทำงานเสร็จแล้วกูส่งไฟล์กูให้มันเช็คเว้ยแม่งบอกว่าอะไรไหมแม่งอะไรแม่งจุดแล้วแม่งก็บอกว่า เกิดอะไรขึ้น
มึงรู้ไหมไอ้เอฟแม่งยังไม่ส่งให้กูเลย
แม่งบอกเกิดอะไรขึ้นด้วยนะแม่งบอกเกิดอะไรขึ้นแล้วแม่งบอกว่า
ไอ้บูมงานนี่ดิงานภาษาไทยอ่ะมึงบอกไอ้เอสดิ เออว่ะ ก็มันลบไปแล้ว มึงก็บอกไป
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไงได้แล้ว
มึงเต้นโชว์สักหนึ่ง step ดิโฟ
ได้ไม่ได้เอวคนนี้ไม่ค่อยดี
เอาทางนี้เอาทางนี้
อะไรอะอะไรอะมันก็ถ่ายผมก็ถ่าย
กูเพิ่งส่งให้มันหนึ่งเลยแล้วกูบอกให้มันจะเช็ค
ไอ้เหี้ย ไอ้ปานหนวดขาวหนวดขาวหนวดขาวดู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 
ไอ้มึงทำท่านั้นดิ
วัดแสงวัดแสง มันใครมัน เฮ้ยโดนเข่าใช่ไหม
โอ้โห
ได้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 
ก็เจาะให้มันเป็นบุญนะครับ
ใช้ขวดน้ำทิพย์เป็นไรป่ะครับสนุกขวดน้ำทิพย์บางที่สุด
นะสีแล้วเรื่องสงกรานต์อะไรนะ แต่ว่า ขณะที่เราไม่มี
ไม่อยากพูดอะไรมากครับทุกคนเหนื่อย วันนี้ไม่กลับทางลัด น่ะไม่รู้ใช่ไหมทางลัดคืออะไรตรงนี้
ครับ กูไม่เดินหรอก
ถ้ามึงพากูไปนะไอ้สัตว์ไม่ไปด้วย
เมื่อกี้ ไปถามป้าที่เขาขายน้ำอยู่นะ ป้าก็บอกว่าโอ้ยเนี่ยเทวดาแม่ง ไม่ยุติธรรมเลยที่ป้าหยุดเสือกไม่ตกที่ป้าหยุดดันตกนั้น อันนี้คือผมแบบพูดแบบแต่งเติมนะไม่ได้แบบพูดหยาบขนาดนั้นคือจริงๆนะผมว่าเนี่ยเวลาที่เขาเปิดเนี่ยฝนเนี่ยไม่ตกเอ้ยฝนเนี่ยตกตลอดแต่เวลาปิดเนี่ยไม่ตกเลย กูพูดคนเดียวไอ้เหี้ย
ครับอันนี้ไม่ธรรมดา
นะครับตรงนี้อันนี้ไม่ธรรมดาเดี๋ยวผมจะเล่าเรื่องตรงนี้ให้ฟัง
ไม่ใช่ไม่เล่าเดี๋ยวเพื่อนผมจะเล่าให้ฟังเล่า
ก็ไม่ต้องกินครับกูจะบังพลาสติกเอาไอ้เหี้ย
<laughs>
ก็เวลาที่เราจะกลับบ้านเราก็จะมีสถานที่ให้นักเรียนอุทยานไม่ชื่อนะละตอนนี้ชื่ออุทยานต่อต้านธรรมชาติแต่เห็นว่าทำไมถึงมีหญ้าเขียวพวกนี้เพราะว่าเนื่องจากว่าพวกนี้เป็นหญ้าเทียม หญ้าเทียมพวกนี้เนี่ยใช้สอยได้หลายประโยชน์เอามาเคี้ยวเป็นเขาเรียกว่าเป็นหมากฝรั่งก็ได้ผมทำให้ดู กินโชว์เห็นป่ะเคี้ยวได้
ไอ้สัตว์
ทำทำไมเป็นการต่อต้านธรรมชาติส่วนนั่นเป็นฟ้าผ่าจำลองแล้วก็ฟ้ามืดจำลองมีดาวเทียมชื่อสปุตนิก อันเล็กๆแต่ว่าสามารถสร้างฟ้าผ่าไปได้หลายโยชน์
ของจริงของแท้
ของเทียม
ของเกี่ยว
ไม่ตอบว่าของจริงของแท้เราตอบว่าของเทียมตรงนี้ก็จะเป็นสระว่ายน้ำที่เราจะให้นักเรียนมาสามารถแบบว่าว่ายน้ำตรงนี้ได้จะมีฆาตกรมาไล่ทุกคนเพื่อให้มันตื่นเต้นส่วนเกมตรงนี้นะผมจะมีเกมขับมอไซค์ชนกันนะก็คือเราเนี่ยจะให้ทุกคนนะลงไปนอนแล้วก็ขับมอไซค์เหยียบเล่นได้ครั้งเดียวอ๋อตรงนี้เป็นข้อผิดพลาดของที่ฟ้าผ่า พอฟ้าผ่าเสร็จปุ๊บเนี่ยเทพพอ อันนี้มันฟ้าผ่าเทียมเขาก็เลยผ่าโชว์แม่งเลยทำให้ต้นไม้แม่งหัก ส่วนตรงนี้เรามีอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำที่ค่อนข้างจะสะอาดสะอาดเลยก็ว่าได้ ตรงนั้นเป็นอ่างเก็บน้ำนะผมเอาไว้ให้สำหรับเด็กที่ก่อนเกิดนะมาว่ายเล่นเป็นการวอร์มก่อนเกิดนะไม้ตรงนี้มีประวัตินะผมขับรถนะฮะขับรถชนนะฮะตกนะฮะเสียบไม้ตีหัวมั้ง
มาแล้วครับ
ก็คือมีการจุดไฟแล้วจะมีเพลงประจำอุทยานโอ้เมื่อมีไฟไฟไฟลุกขึ้นหัว
เซนเซอร์ยาวเลย
เซนเซอร์อย่างยาวอะเซนเซอร์อย่างยาวคลิปนี้เซนเซอร์ยาวๆแบบ มันมีเขาเรียกว่าเป็นบันจี้จัมป์ตรงนี้ที่หนึ่งให้ผู้เล่นนะยืนตรงนี้แล้วโดดลงไปแล้วก็จะเล่นได้รอบเดียวเพราะว่าโดดลงไปถ้าขาหักก็เล่นได้อีกรอบถ้าขาหักก็ ไม่ใช่ดิถ้าขาไม่หัก อ่ะก็เล่นได้อีกรอบแต่ถ้าขาหักมันก็เล่นได้รอบเดียว
ถ้าไม่หักเลย
ถ้าไม่หักเลยก็มันก็โดดจนกว่าจะตายอ่ะ
มึงนี่จะเป็นคนที่โชคดีที่สุด
ตรงนี้บันไดเนี้ยขึ้นไปจะเจอกับเกมหลายๆเกมให้เล่น ตรงนี้จะทำเขาเรียกว่าเป็นคล้ายๆทำแหละเดี๋ยวไอ้ภูมิตัดด้วยนะไอ้ภูมิตัดตรงนี้นะ
อะไรครับ
ก็ตรงนี้นะครับผมเป็นที่ที่
อุ้ยเย็ดแม่มา
ไม่เนี่ยโดนเนี่ย
โยนเนียม
โอ้ไม่มีอะไรเลย
ตรงนี้นะผม เห็นว่ารั้วเนี่ยมีอันนึงที่หักเพราะว่ามีคนโดดฆ่าตัวตายมาก่อนไม่ใช่เขาไม่โดดฆ่าตัวตายเขาโดดมาที่จัม เอากีตาร์
อ้าวกีตาร์ไปแล้ว
ไปแล้วเอามา จะมีคนโดดตรงนี้แล้วมีบันจี้จัมป์ที่เสาไฟ อัปเดตนะทำให้รถเร็วกว่าเดิมเพิ่มความเสี่ยวมากขึ้นไอ้ฝนตก
มันรู้สึกว่าฝนจะตกมาก
ฝนจะตกกูวิ่งแล้วเนี่ย
Run.
คลิปนี้นะไม่ได้ส่งเสริมให้ต่อต้านธรรมชาตินะเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าบันเทิงอ่ะ เป็นเกี่ยวกับความบันเทิงนั้นเลยเอาแล้วน้องเบา ไป
โอ้นี้เจ๊มึงบอกจบคลิปไป
ได้แล้วครูก็จะ
<laughs>
ก็ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะที่ถ่ายมาก็ เป็นความว่างของพวกเราเองนะใช่ไหมเราว่างใช่ไหมเราถึงได้ถ่าย
เนี่ย
เราว่างมากเลย ตอนนี้เวลาก็ไม่กี่โมงนะอ๋อแต่พ่อผมมารับแล้วถือว่าเป็นเรื่องดีเพราะปกติเราจะนั่งรอค่อนข้างนานแล้วก็คุณฟ้าเนี่ยเขาต้องนั่งแท็กซี่กลับบ้านแล้วครั้งที่แล้วที่เขาเรียกแท็กซี่เนี่ยเขา <laughs> แท็กซี่เปิดไฟว่างนะแต่ปฏิเสธไปหลายคันใช่ไหม
<laughs>
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย ที่นั่งรอเนี่ย ก็ถึงตอนนี้ก็ต้องแยกย้ายใช่ไหมต้องบอกไอ้ภูมิด้วยตั
ตัดดีๆ
ดไอ้ช่วงเฟลๆออก โอเคตอนนี้บ๊ายบาย